เกินไปแล้วเกินไปแล้วต้องการ มันก็ยังใจโดนไม้ทับอีก กูโดนพับไม้สเปรย์มันเยอะเหลือเกินสเปรย์ กูโดนทุกไม้เลยครับช็อตนี้เดือดจัดพับไม้ใส่กูด้วย
อยู่หลังโรงงาน
หลังโรงงานแสดงว่ามันอยู่ตรงฝั่งซ้ายกันเค มันอยู่ตรงหลังเครื่องวะไม่ใช่มันบังเกอร์ แจ็คอยู่บ้านเล็กนะเดินมาตรง นะ
เห็นแหละ
เฮ้ยไม่ได้อยู่ตรงนี้กันวะ แสดงว่าอยู่ตรงนู้นแน่เลย แจ็คกำลังเดินเลี้ยวไปทางโรงงานนะ
จ้ะ
มันเดินแบบตัดออกมา
เห็นแล้ว
เอาเลยมาเลเซียคนนี้ขอหนึ่งทีเถอะนะ เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย เกินไปวะครับ เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ทำไมเพื่อนเราลบหมดเลย
ใช่มีคนเดียวเลือดสอง
เอาวางโดนน้ำหอมจูแล้วครับทุกคน โดนน้ำหอมจูแล้วครับทุกคน เอ้ยกดไปย้อนกลับมาเลยครับผมเอาติดติดติดมีคนติด แม่งเอ๋ย ติแพทริเซีย ต้องการ มันก็ยังใจโดนไม้ทับอีก ผมโคตรเกลียดเลยเกมไหนมีแพทริเซียเยอะๆเนี่ย ตัง ต้องการยาวิ่งไวฮะ ไม่ตีไม่ตีไม่ตี พับดิ กูโดนพับไม้ อีน้ำหอม โอ้ยังนานนะครับ ยังนานน่ะ การที่เราโดนแพทริเซียสองตัววิ่งตามนี่ เป็นอะไรที่อวสานชีวิตมากเลยนะฮะ เอาตังมา ไปนู่นแล้วฮะ เอาดิครับ มีสเปรย์กระเป๋าอุ้ยกดทันด้วย กดทันด้วยอะครับคิดดู
โอ้ยเขาพับมาแล้วมีคนไปแก้สตันน่ะ เฝ้า
พับไม้แล้วเป็นคนแก้สตัน ไอ้สเปรย์ขวดหนึ่งครับผมเยอะนะ เยอะนะเยอะนะ เอ้ยสเปรย์มันเยอะสเปรย์มันเยอะเหลือเกินสเปรย์มันเยอะเหลือเกิน มาแล้วพวกแก๊งแพทริเซีย แม่งเลย โคตรน่ารำคาญเลยแพทริเซีย2-3ตัวเนี่ยวิ่งตามไม่หยุดเลย ตีตายอีกทีก็ลุกขึ้นมา
เอาราชามันอยู่นี่นี่
ใช่พี่ตามอยู่ อีแพทริเซีย กับน้ำหอมทั้งหลายกำลังฮิวอยู่ โอ้ยังปวดเลยครับผมช็อตนี้ ฮิวเต็มอะครับ อีแพทริเซียพวกมึงมันเป็นตัวเวน เลือดเต็มครับผม ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ เอาดิโอ้โหผีเสื้อแม่งแบบ หยุดบิงก่อน ชิงชิง เอ้ยมันต้องตายได้แล้ววิ่งมาเป็นขบวนเลยครับแพทริเซียเนี่ย ดูมัน อีพวกแพทริเซีย เออ น้ำคัน น้ำคันมาก อยากฟาดมันมากเลย จับนั่งไปครับผม วิ่งสตันไม่หยุดเลยแพทริเซีย
ส่วนแพทริเซียฝั่งเราก็ล้มแบบไม่ลุก
ส่วนฝั่งมันอะลุกขึ้นมาสตันเรื่อยๆไม่หยุดเลยเอาว่ะกดสเปรย์ว่ะการกดสเปรย์นี่หนึ่งแล้วฮะ
ของเราแบบไม่ ลุกเลยอะ
เด ฟองสบู่แตก เออกูโดนทุกไม้เลยครับช็อตนี้ สตันอย่างนาน ชอบสุจิตโดนไปเดโดนไปเด จัดการไอ้พวกมารกันฮะ ไอ้พวกมารหัวนักบวชทั้งหลาย ไงเด มีตัวหนึ่งมันแอบอยู่นะ เออตีมันตีมันตีมันมันสตันได้เยอะ
แต่ที่สี่คนมันไปไหนอ่ะ
น่ารำคาญเลยวะ ไอไม่โดนด้วยครับผม
ไปปั่นจนสุดทุกเครื่องสุดยอด
เออตีหัวทิ่มอ้าวฮิวกันครับผม ฮิวการลุกยังไงลุกยังไง ไม่ได้ครับผมมานี่เลย น่ารำคาญมากแพทริเซีย มันเป็นเกชาได้แบบทำได้แค่เดินตีฮะ ไม่มี skill ฆ่ามัน รอให้มันลุกฮะ มันน่าจะลุกพร้อมๆกันนะ เออดิ เออก็ยังดึงทันครับผมพวกเวนสตันกูอยู่นั่นแหละ อะไรวะ น่ารำคาญมากเลยเอาจนดึงได้ นาฬิกาสายต้นเรือจ้ะพับไม้ใส่กูด้วย ยังไงดีครับ เอ้ยน่ารำคาญมาก วิ่งมาสตันกูล่ะ ฮะ ผมไม่ขึ้นนะฮะมันเพิ่งขึ้นมาไม่ทันหรอกเดี๋ยวมันจะวิ่งลูกลับบี้มาปืนมายิง ฮึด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  เรียบร้อยเพลเซียตายไปฮะ เออ ไปมันยันวิสุดท้ายน่ารำคาญมาก บทเกิดบทเล็กบทสีชาติ อยู่ตรงไหนกันนะ ฮะ
หลุมหลังเครื่อง
หลุมหลังเครื่องมันเดินไปหลุมหลังเครื่องนะ ไวโอลินเดินไปหลุมหลังเครื่องนะหนีไปสุสานเลย หนีไปสุสานเลยมันเดินมาหลุมหลังเครื่องสวินไฟศัตรูอยู่ใกล้ฉันเพื่อนเราโดนแล้วถ้าเพื่อนเราโดนก็มันก็มีตังหา มันก็มีตังเดินหาอยู่ดี อ้าวขอตังค์หน่อยครับ เอาหนึ่งที อยู่ไหนคิงมันอยู่ไหน คิงมันอยู่นี่ฮะโอเค เป็นหมอฮะมันเป็นหมอ เอาละครับหมอพยาบาล บอกแล้วว่าไม้แผ่นเดียวแม่ง เกชาแม่งง่อยเนี่ย นี่ตัวมันเกชาแม่งแบบเพไม้ที่หายแล้ว กูอย่างเซ็งเลยแม่งอยู่อย่างใกล้ทำอะไรไม่ได้ ช่วยปรับให้เกชาแม่งแบบไม่แพ้ไม้นะผม นะ จริงแม่งแพ้ไม้จริงบอกเลย เกชาเนี่ย ตีโดนหมอหนึ่งทีแม่งยืนอยู่วันหน้าแล้วฮะ เรียกว่าไม่เกรงกลัว ไม่เคยกลัวอยู่แล้วหมอแหละ ไม่เคยกลัวมีนกให้ด้วย มึงง่อยมากเกอิชามึงโดนแค่ไม้แผ่นเดียวมึงทำอะไรหมอไม่ได้ ช่วย ทำตัวให้มันแบบเก่งกว่านี้ได้ไหม หมอเลือดเต็มครับ โอ้โหแพท กูเจอมึงทุกตาเลยนะแพทริเซียเนี่ย ความสามารถคือวิ่งตามกดหนึ่ง แค่กดแตะแตะแตะแม่งก็ stun ละ stun แบบ stun จัดๆสเปรย์ไปเลย โดนหมอจั่วครับพี่โด กลับมาพับไม้ผมว่าละ เดี๋ยวเจอกัน ขอตาพิเศษนะฮะผมต้องการความรวดเร็วในการไล่ฮะ ลองมันเล่นไปก่อนนะ ย้อนกลับไม่ย้อน เอาฮิวเสร็จแล้ว ฮิวเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวก็ฮิวติ่งเสร็จแล้ว เอ้ยไม้แผ่นเดียวกูง่อย นี่แหละเกชาผม hunter ที่แพ้ไม้สุดในเกมนี้ อ่ะมีไม้ปะล่ะ ดี เอาดิเอามีแพทริเซียมึงแล้ว โอ้โหมาจากไหนนักหนาเนี่ย หมอเลือดเต็มแน่นอนครับผมช็อตนี้ บอกเลย ว่าหมอแม่งแป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้วมั้งชิ่งติดครับผม แป๊บเดียวก็อยู่เต็มนะฮะ พลังของหมอเนี่ย ไม้แผ่นเดียวเล่นได้ทั้งวัน คือยังไง ก็จะสตันให้ได้ใช่ไหม ตีโดนหมอครับ สตันให้ได้เลยครับผมไม่รู้เอามาจากไหนเยอะแยะนะ ไม่รู้เอามาจากไหนเยอะแยะ ครับ แมงบิงติดอีกชิบหาย นักหนานักหนานะมึงอะ นักหนาจังนะเพชรเซีย จับนั่งไว้ฮะ มันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้โหดเลยนะเกชาเนี่ยคือยังไงก็แพ้ไม้อะ ต่อให้ผมแบบว่า เข้าใกล้เซอร์ขนาดไหนตีหนึ่งทีเขาเข้าไม้ได้เขาก็ยาวๆแล้วฮะ ได้เลยอย่าเล่นไงกับผมใช่ไหม ลองดิอยากรู้ฮะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมการที่ เราโบยบินนะฮะ การเราโบยบินคือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาสักทีที่อีเนี่ยอีเปเรเซีย น่ารำคาญมากเลย โดนไหมผมหมอ แพทริเซียล้มอยู่นะฮะ ปืนใช้ไปแล้วด้วย อุ้มมาจับมานั่งต่อยกหนึ่งนะฮะ บอกต้องมีมุมจริงๆนะฮะถ้าเกิดมุมไม่ได้นี่คือไม่ได้จริงๆนะอย่าวิ่งเดี๋ยวเพิ่งจะได้ ตีไปก่อนหนึ่งที เอ้ยไม่ถึงด้วย จะวิ่งไปอะไรกันขนาดนั้นแหละดึงไปดิอยากดึงดึงไปสตันกูดิสตันกูเลยสตันกูดิสตันมาขอบคุณครับ มีเยอะอยู่แล้วเนี่ยประมาณ50 ทีแล้วมั้ง โคตรเยอะ เดินติดเลยวะเนี่ย ดื่มยาไม่ช่วยอะไรหรอกชอบจุดขีดไปเลย ยังไงดี อีแพทริเซียตีหัวทิ่มไหมฮะ อุ้มมา เรียบร้อยครับ บอกเลยว่า มันโดนจูจริงๆนะฮะโดนจูแบบจุกไม้อะ